เขาหล่อเขาโหด แต่ไม่มีใครคุมเขาได้ ขนาดเราเป็นผู้เล่นนะเนี่ย Ladies and gentlemen ผมได้รับเชิญให้เข้าไปลองสัมผัสไมดีก่อนเข้าเซิร์ฟจริงในวันที่ 19 นี้ โดยคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงองค์ประกอบทุกอย่างในตัวละครนี้ว่าเขาเป็นคนที่ใช่ของคุณหรือเปล่า จริง ๆ ไม่ต้องดูก็มีคำตอบในใจกันอยู่แล้วปะแต่ต้องเกริ่นไว้ก่อนครับว่าข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยหลังเข้าเซิร์ฟจริงแล้วเนื่องจากยังเป็นเซิร์ฟ creator อยู่ ถ้างั้นไม่รอช้ามาเริ่มกันเลยครับ ไมดีมอส รักแรกพบไหมนะ เห็นหน้าบ่อยๆ เริ่มหวั่นไหวละถ้าจินตภาพพาทำลายล้าง เป็นตัวที่เหมือนทริปบี้ตรงที่ damage ที่ทำได้จะสเกลตาม HP สูงสุดตัวเอง สไตล์การเล่นของไมดีคือจะต้องแลกเลือดตัวเองให้ถึงจุดหนึ่งก่อน แล้วจะสร้าง damage แรงเกินเบอร์ ตบหมดไม่สนลูกใคร เหมือนหมาบ้าที่ล่ามโซ่ไม่ได้ เมื่อเริ่ม fight มาไมดีจะมี trace ถ้าเลือดมากกว่า 4,000 ทุกๆ 100 หน่วยที่เกินออกมาจะให้อัตรา cri เพิ่ม เก็บชาร์จจากโดนมอนตีเร็วขึ้น เพิ่มปริมาณการฮิวเลือด และเลือดที่เกินออกมาจะคำนวณสูงสุดที่ 4,000 อธิบายง่ายๆ ก็คือถ้ามีเลือดอย่างน้อย 8,000 ก็จะได้อัตรา cri 48%เก็บชาร์จจากการโดนมอนตีเพิ่มขึ้น 2 เท่า เดี๋ยวอธิบายอีกทีตรงนี้ และปริมาณการฮิวเลือดเพิ่มขึ้น 30%แล้วถ้าถามว่าทำเลือดถึง 8,000 ยากไหมก็เฮ้ๆดูตารางนี้จะเห็นว่าเมื่อใส่เสื้อกับเชือกเป็น HP บวกกับ Light Cone ที่แตกต่างกันออกไปจะให้ผลลัพธ์ดังนี้ โดย Light Cone 5 ดาวจะมีโอกาสใกล้ทำเลือดถึง 8,000 มากกว่า ในส่วนที่ขาดแน่นอนครับว่าจะต้องไปลุ้นกับออฟรองอีกที การโจมตีปกติจะไม่มีอะไร เกาหน้ามอนหนึ่งที damage scale ตามพลังชีวิตตัวเอง skill จะไม่ได้ใช้แต้ม แล้วก็ไม่ได้ฟื้นฟูแต้มเช่นกัน แต่จะใช้เลือดครึ่งหนึ่งที่มีตอนนั้น และเป็นการตีกระจาย สร้าง damage จินตภาพแบบเสือกัดใส่เป้าหมายหลัก และ damage แมวกัดใส่ตัวข้างๆ ถ้าตอนใช้ skill เลือดไมดีไม่เพียงพอก็จะลดเลือดจนเหลือหนึ่งพรสวรรค์จะขอเล่าสลับไปมากับ skill ทุกครั้งที่ไมดีเสียเลือดจะสะสมชาร์จ โดย 1%ที่เสียไปจะมีค่าเท่ากับ 1 หน่วย และเก็บได้มากสุด 200 หน่วย โดยการเสียเลือดก็จะแบ่งเป็น 2 กรณีหลักๆ กรณีแรกคือโดนมอนตี ในส่วนนี้ trace แรกที่กล่าวไปจะทำให้อัตราส่วนในการเก็บชาร์จจะอยู่ที่ 1%ต่อ 2 หน่วยแทน ถ้าไมดีมีเลือดอย่างต่ำ 8,000 ตอนเข้า fight โดน damage ต่อเนื่องหรือ DoT ก็ถือว่านับเป็นการโจมตีจากมอนด้วย ให้อัตราส่วน 1 ต่อ 2 เช่นกัน ส่วนกรณีที่ 2 คืออื่นๆ เช่นไมดีจ่ายเลือดตัวเอง หรือเพื่อนร่วมทีมอย่างจิ้งหลิวหรือเจดลดเลือดก็จะยังให้อัตราส่วนที่ 1 ต่อ 1 ตามพรสวรรค์เหมือนเดิม เมื่อชาร์จถึง 100 หน่วยก็จะนำชาร์จออก 100 และเข้าสู่สถานะเลือดแค้นฟื้นฟูเลือดให้ 25%พร้อมเร่ง action 100%แล้วจะเห็นว่ารูปไมดีเป็นซิกมามีออร่าแดงๆอยู่ สถานะเลือดแค้นจะอยู่กับไมดีจนกว่าจะตาย เพิ่ม HP สูงสุดให้ 50%และค่าพลังป้องกันจะเหลือศูนย์ราวกับว่าการถอดเสื้อสู้ในวิดีโอเกมสมจริงยิ่งขึ้น แถมไมดีจะมี trace ช่วยต้านทาน debuff ประเภทควบคุมเช่นกักขังกราฟก้ากระตุกจิตด้วย โดยการเพิ่ม HP สูงสุดครึ่งหนึ่งจะเพิ่มตามจำนวน HP สูงสุดที่ไมดีมี รวมถึง buff ต่างๆ นานาที่ได้มาก่อนหรือหลังเข้าสถานะเลือดแค้นก็จะรวมไว้ด้วย แต่จะไม่รวมกรณี buff ที่ข้อความเขียนว่าเพิ่ม HP สูงสุด 8%ของ HP สูงสุดของ Lynx บวก 222 หน่วย ในส่วนนี้จะไม่ได้ตรง 8%แต่จะได้ตรง 222 หน่วย ซึ่งครึ่งหนึ่งก็คือบวก 111 หน่วยเข้าไปในสถานะเลือดแค้นนั่นเองครับ เช่นเดียวกับ skill ฝูเฉียนก็จะไม่เพิ่มเลือดตรงเปอร์เซ็นต์เช่นกัน เมื่อเข้าสู่สถานะเลือดแค้นเราจะควบคุมไมดีไม่ได้ยกเว้นตอน ulti เมื่อเข้า turn ไมดีจะใช้ King Slayer Be King หรือสกิลขั้นที่ 2 อัตโนมัติทุกครั้ง เพราะ Amphoreus สอนให้เปิดก่อนได้เปรียบ King Slayer Be King จะมีฟังก์ชันเหมือนสกิลขั้นที่ 1 คือเป็นการตีกระจาย ตัวกลางโดนแรง ตัวริมโดนเบากว่า แต่สกิลจะแรงกว่าและใช้เลือด 35%ที่มีตอนนั้น ถ้าหักจนเลือดไม่พอก็จะหักจนเหลือ 1 เมื่อชาร์จพรสวรรค์ถึง 150 ขณะอยู่ในสถานะเลือดแค้นไมดีจะแทรก Extra Turn เข้ามาใช้ 150 แต้ม แล้วปล่อย God Slayer Be God หรือสกิลขั้นที่ 3 อัตโนมัติ God Slayer Be God จะสร้าง damage จินตภาพใส่ตัวกลาง 280%และตัวริม 168%ทำให้ไมดีเป็นตัวที่ต้องสตาร์ทรถจากการทำร้ายตัวเองก่อนถึงจะเข้าสู่โหมดโหดเบลดอิจฉาไม่ไหวแล้ว แต่ก็ไม่ต้องอิจฉาไปครับ เพราะถ้าไมดีตายขณะมีสถานะเลือดแค้น ทางยมบาลก็จะไม่รับเหมือนกัน แต่จะนำสถานะเลือดแค้นออกนำชาร์จทั้งหมดออก และฟื้นฟูเลือดได้ครึ่งหนึ่ง การตายของไมดีแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่จะถือว่าเป็นการล้าง debuff ออกทั้งหมด แถม buff เก่ายังอยู่ครบอีกต่างหาก แต่ถ้าไมดีตายตอนไม่มีสถานะเลือดแค้น อันเนี้ยยมบาลรับเข้าแก๊งของจริงแล้ว แม้จะฟังดูตายขึ้นมาลำบากแน่ แถมดูตายง่าย ตัวบางเหมือนกระดาษเพราะไม่มีพลังป้องกัน ไมดีจะยังมี trace ที่ช่วยให้สถานะเลือดแค้นไม่หายถ้าเกิดตายขึ้นมา ชาร์จก็ยังอยู่ครบ โดยจะเกิดขึ้นได้ 3 ครั้งต่อ 1 fight ครั้งที่ 4 นี่ไม่ควร อารมณ์เหมือนไมดีมี Totem of Undying อยู่ในมือ 3 อัน ฟังมาถึงตรงนี้ก็จะอาจเกิดคำถามว่างี้ไมดีก็ตายได้เรื่อยๆเลยดิถ้ามีเลือดแค้น ใช่ครับ แต่เมื่อตายครั้งที่ 4 แล้วกลับมาจะเก็บ stack ยาก damage หายไปเยอะเหมือนปลุกผีออกมาสู้ทำให้ key หลักของการเล่นไมดีคือการคงสถานะเลือดแค้นไว้ และตายครั้งที่ 4 นี่ไม่ควรจริงๆ ตามที่พี่ยัดกล่าวไว้ ulti จะฟื้นเลือดให้ 20%เพิ่มแต้มชาร์จให้ 20 หน่วย สร้าง damage จินตภาพใส่ตัวกลาง 160 และตัวริม 100%ตัวที่โดนโจมตีด้วย ulti จะถูกยั่วยุ 2 turn แล้วตัวที่เป็นเป้าหมายหลักจะถูก mark ไว้ให้โดน God Slayer Be God ครั้งถัดไป ซึ่ง mark จะแปะเฉพาะตัวที่โดน ulti ล่าสุดเท่านั้น เท่าที่ลองมา ulti เหมือนจะมีไว้ฮิวมากกว่าไว้ยั่วยุมอน เทคนิคจะดูดศัตรูในบริเวณเข้าด้วยกันเหมือนคนอิตาลีทำมือเป็นกระจุก ศัตรูจะมึนเป็นเวลา 10 วิและจะไม่โจมตีเรา ถ้าเราเปิด fight ใส่ศัตรูที่มึนจะสร้าง damage จินตภาพ 80%ใส่ศัตรูทุกตัว แล้วติดสถานะยั่วยุ1 turn แล้วไมดีจะได้ชาร์จพรสวรรค์ 50 หน่วย การอัพความสามารถจะแนะนำให้อัพ skill ก่อนเพราะเป็น damage หลัก รองลงมาจะเป็น ulti ที่ช่วยให้ heal แรงขึ้น แล้วค่อยพรสวรรค์ ส่วนการโจมตีปกติไม่อัพก็ยังได้เพราะไม่ได้ใช้ มาดูที่ Eidolon E1 จะทำให้ God Slayer Be God หรือสกิลขั้นที่ 3 สร้างตัวคูณ damage ใส่เป้าหมายหลักเพิ่มขึ้น 30%แล้วตัวอื่นในสนามจะโดน damage เท่ากับตัวที่อยู่ตรงกลาง ก็คือถ้าใครงง God Slayer จะตีหมู่แทน แล้วมอนทุกตัวในสนามจะโดนสกิลแรงขึ้น และโดน damage เท่ากันหมด ส่วนที่เห็นใน footage ว่าทำไม 3 ตัวนี้มันโดนแค่ 30,000 เพราะว่า 3 ตัวนี้ไม่แพ้ธาตุจินตภาพเลยโดนเบากว่า E2 เมื่อมีสถานะเลือดแค้น damage ของไมดีจะเพิกเฉยพลังป้องกัน 15%แล้วเมื่อได้รับ heal จะแปลง 40%ของปริมาณ heal ที่ได้รับมาเป็นชาร์จ แล้วแปลงได้มากสุด 40 หน่วย หลังจากที่ตัวใดก็ตาม action จะ reset การเก็บชาร์จที่ได้จากการ heal เพื่อให้เราเก็บเพิ่มได้ E4 เมื่อมีสถานะเลือดแค้นจะเพิ่ม damage cri 30%แล้วหลังถูกศัตรูโจมตีจะ heal ตัวเอง 10%ตาม HP สูงสุดตัวเอง อารมณ์เหมือน buff ไป่ลูที่โดนมอนตบแล้วเลือดเด้งกลับมา และ E6 เมื่อเริ่ม fight จะเข้าสู่สถานะเลือดแค้นและค่าชาร์จที่ใช้ God Slayer Be God จะลดลงจาก 150 เหลือ 100 หน่วย นี้ผมว่าพี่แกคงไม่มีวันตายของจริงละ เพราะได้ turn รัวๆ มอนโดนซัดหน้าแหกหมดก่อน เปิด fight มาก็จัด King Slayer กับ God Slayer อย่างละรอบละ ส่วน Light Cone ประจำตัวจะให้เลือดไมดีเพิ่มอีก 18%แล้วปริมาณการรักษาที่ได้รับจะแรงขึ้นอีก 20%เมื่อใช้ skill ต่อสู้หรือ ulti จะใช้ HP 6%ของ HP สูงสุด แล้วการโจมตีครั้งนั้นจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 30%หากเลือด 6%ที่หักไปมากกว่า 500 หน่วย ก็จะทำให้ damage แรงขึ้นอีก 30%แต่ถ้าเลือดมีไม่มากพอก็จะหักให้จนเหลือ 1 สรุปก็คือ Light Cone จะช่วยเพิ่ม HP สูงสุดและทำ damage แรงขึ้น เลยถ้ามีงบและพร้อมเปย์หนุ่มคนนี้จะแนะนำ Light Cone ประจำตัวมากกว่า เพราะ E1 เพิ่ม damage เฉพาะส่วน แต่ประจำตัวจะช่วยคงสภาพเลือดแค้นได้ตลอดเวลา ได้เลือดแค้นได้ action เพิ่มเติมง่ายขึ้น เพิ่มโบนัส damage ซึ่งเป็นส่วนที่ไม่ดีขาด แล้วไม่ต้องคิดมากเรื่องจักรวาลประดับด้วยไว้ว่ากันอีกที แต่ถ้าไม่อยากเปิดประจำตัวก็จะมีตัวเลือกดังนี้ Light Cone 4ดาวจะให้เลือดไม่ถึง 8,000 ตอนเริ่ม fight แม้จะใส่เสื้อกับเชือกเป็น HP แล้ว แล้วจะเห็นได้ว่าประจำตัวทำ damage ห่างกับสายฟรีค่อนข้างเยอะพอสมควร ในส่วนของการจัดทีม เนื่องจากไมดีเป็นตัวที่อยากเลือดเต็ม แล้วออก action ได้บ่อยๆ จะได้เก็บ stack ทีหนึ่งเยอะๆ เลยทำให้ build ส่วนมากจะไปทางแนว hyper carry หรือมีพี่แกคนเดียวเป็นตัว damage ตัว sup ที่ดีที่สุดจะหนีไม่พ้นทริปบี้ เพราะไมดีจะได้ใช้ทุก buff แถมไมดีตีกระจายบ่อย ช่วยให้ทริปบี้ฟื้นฟูพลังงานดี และทริปบี้ก็มี HP เยอะขึ้นด้วยโรบินเร่ง action ทั้งทีม skill เพิ่ม damage ที่ทำได้ส่งผลค่อนข้างเยอะ แล้วไมดีช่วยฟื้นฟูพลังงานโรบินได้ดีจากการได้ action บ่อยซันเดย์มี skill เร่ง action ทันที ได้ใช้ทุก buff ทั้งโบนัส damage crit rate crit damage แล้ว skill buff ซันเดย์อยู่ได้ 2 turn ทำให้การเล่นซันเดย์ช้าเข้ากับไมดีมากซันเดย์ไม่ใช้แต้ม skill ไมดีก็ไม่ใช้แต้ม skill เลยยกการใช้แต้ม skill ให้ตัว heal ได้แบบไม่ต้องกังวล และแน่นอนสายฟรีจะแนะนำเป็นโบรเนียที่เร่ง action ทันที แต่ไมดีจะไม่ได้ buff เพิ่มพลังโจมตีสปาร์เคิลเล่นได้แต่แต้ม skill จะล้น ส่วนลวนเหมยช่วยให้ไมดีทำ damage แรงดี แต่การเลื่อน action มอนออกไปทำให้ไมดีเก็บ stack ไม่ดีเท่าที่ควร ตัว sustain จะแนะนำเป็นหลัวชาสุด เพราะเป็นคนที่ heal เดี่ยวโหดสุด มี heal ฉุกเฉินเมื่อเลือดต่ำกว่าครึ่ง และช่วยฟื้นฟูแต้ม skill ได้บ้าง ฮัวฮัวช่วยฟื้นฟูพลังงานให้ทั้งทีมได้ล้าง debuff ดี แต่ไมดีจะไม่ได้ใช้ buff เพิ่มพลังโจมตีจาก ulti สายฟรีจะแนะนำเป็นกาลาเกอร์ที่ฟื้นฟูแต้ม skill ดี แม้จะต้อง heal ไมดีบ้าง มี debuff ลดพลังโจมตีศัตรูช่วยเพิ่มโอกาสรอดให้ไมดีแบบยังโดนมอนตบอยู่ แล้วการที่ไมดีตีกระจายก็ทำให้ heal แรงขึ้นตาม หลิงชาก็เล่นได้ดี แต่จะไม่ได้ใช้เบรกที่ปั้นมา เอ๊ะเหมือนผมลืมใครไปบางคนหรือเปล่า เพื่อร่วมทีมอีกสล็อตจะแนะนำเป็นเจียวเชียวที่เพิ่ม damage ที่ทำได้และประหยัดแต้ม skill เจจะมอบความเร็วและแถม damage ควอนตัมเพิ่มเติม ตัวเองเก็บ stack ง่ายเพราะไมดีตีกระจายและตีค่อนข้างบ่อย ช่วยตีมอนหมู่อีกแรงและหักเลือดไมดีได้นิดหน่อยซิลเวอร์วูฟจะแนะนำกรณีสู้กับมอนน้อย แปะแพ้ธาตุลดพลังโจมตีมอนเดี่ยวเก่ง แล้วลดพลังป้องกันมอนเดี่ยวเยอะที่สุดในเกม สายฟรีจะแนะนำเป็นเพลล่าที่ลดพลังป้องกันหมู่ได้ และเหมือนเจียวเชียว at home Trailblazer part ความทรงจำที่ประหยัดแต้ม skill ไมดีได้ใช้ buff หลายอย่างและมีเร่ง action และเจกมีนาที่ประหยัดแต้ม skill แต่จะให้ดีควรเล่นกับทีมที่ทำให้ไมดีได้ออก action บ่อยๆ แต่ถ้าอีกสล็อตอยากใส่ตัว sup DPS จะแนะนำตัวที่ไม่ค่อยกินแต้ม skill เท่าไหร่หรือใช้บ้างไม่ใช้บ้าง เช่นพลีเบลดหยุนหลีหรือคลาร่า มาดูการปั้นไมดีกันบ้าง แน่นอนจะเน้นเลือดเป็นหลักที่อยากจะให้เกิน 8,000 หน่วย รองลงมาค่อยเป็นค่า cri ซึ่งของไมดีจะดีตรงที่ได้ cri rate จาก trace มากถึง 48%ทำให้เราสามารถโฟกัสกับ cri damage มากกว่าได้ ถ้ามีอัตรา cri ถึงระดับพึงพอใจ Relics ที่แนะนำจะเป็นเซสคอล่าที่จะให้อัตรา cri 8%แล้วเพิ่ม damage skill กับ ulti 20%แล้วหลังใช้ ulti จะเพิ่ม damage skill ครั้งถัดไป 25%ด้วย ซึ่งไมดีพี่แกใส่ skill รัวๆอยู่แล้วเซต Longevity Disciple จะแนะนำถ้าใช้ Light Cone 4 ดาว เพราะถ้าใส่ Light Cone 5 ดาว เลือดจะเกิน 8,000 ก่อนใส่ Relics ทำให้การเพิ่ม HP สูงสุด 12%ไม่ส่งผลกับ trace ของไมดี ส่วนเซตที่เหลือก็จะแนะนำถ้าเล่นกับตัวแปะ debuff ได้เยอะๆอย่างกาลาเกอร์หรือทริปบี้ จักรวาลประดับจะแนะนำเป็นเซต Bone ที่เพิ่ม HP สูงสุด 12%แล้วได้ cri damage เพิ่มอีก 28%เพราะยังไงไมดีเลือดก็เกิน 5,000 อยู่แล้ว ส่วนถ้าใครใส่ Light Cone 5 ดาว ก็จะแนะนำเป็นเซตลูเทแลนมากกว่า เพราะเลือดเกิน 8,000 อยู่แล้วทำให้เราไปเอา damage skill แรงขึ้น 20%ดีกว่า สรุปแล้วไมดี damage แรงมาก ตบหมดไม่สนลูกใคร แบกคอนเทนต์ end game สบายและแบกได้นานแน่นอน ตัวเองเลือดเยอะและมีท่าอ่อยมอนทำให้กลายเป็นแทงได้อย่างงงๆ แล้วไม่ต้องพึ่ง Offense ถึงตัวเองตายก็ยังมีชุบ ชอบสู้กับศัตรูระดับ elite ขึ้นไปที่ยืนสนามนานๆ ชอบศัตรูสายเรียก unit มาเยอะๆ เพราะจะได้มีตัวมาตีไมดีเพิ่ม ส่วนจุดด้อยตัว sustain ดีๆที่เล่นด้วยกันตอนนี้มีน้อยมาก ถึงไมดีจะตายแล้วฟื้นได้ แต่ยังไง key หลักก็ต้องเลี้ยงให้ไมดีไม่ตายอยู่ดี ตัว sup ที่เล่นด้วยกันได้ก็น้อยเช่นกัน เพราะไมดีใช้ HP โจมตีทำให้ได้รับ buff ไม่เต็มที่ ไมดีเป็นคนไทยชอบทำอะไรตามใจตัวเอง หลังได้สถานะเลือดแขนจะไม่ได้ควบคุมตัวละครยกเว้นตอน ulti ทำให้ไมดีแพ้ทางบอสที่เราต้องตี unit อื่นก่อน เช่นพี่โลมาลาสตักเยงชิง หรือแก๊งลิง brainrot ล้มเทพได้แต่แพ้กระสอบทรายไม่เอานะ และสุดท้ายมาก่อนแคสโตลิสน้องข้าวของผมนะ ไม่แบ่งให้ใครหรอก จบแล้วครับคลิปนี้ ผมว่าเกมกำลังทำทีมใหม่ทีมบ้าเลือดจริงๆแหละเลยคิดว่าใครเปิดทริปบี้ไปแล้วมีไมดีด้วยก็ดีนะ ขอขอบคุณท่อน้ำเลี้ยงรายใหญ่ที่คอยสนับสนุนตลอดมา และหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามหมามะพร้าวด้วยนะครับ